ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Night Crows นะครับ ก็อันนี้เป็นแคมเปญกิจกรรมนะครับของ Guildfi นะครับ แล้วก็ทำร่วมกับ WEMIX นะครับ Night Crows Progenitor ลงทะเบียนล่วงหน้าคว้าไอเทมพิเศษมูลค่าคูณ สอง และลุ้นรับ WEMIX นะครับ มูลค่า หนึ่งแสน บาท รางวัลที่ หนึ่ง ก็คือ ห้าหมื่น บาทนะครับ ในส่วนรางวัลที่ สอง คือ หมื่นห้าพัน รางวัลนะครับ Night Crows มีขอแนะนำให้ลงทะเบียนอย่างน้อยเราจะได้ของในเกมนะครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายมาก แล้วก็ในส่วนอาจจะจับรางวัล หนึ่งแสน บาท เพื่อนๆก็สามารถเอาไปซื้อของในเกมสบายใจเฉิบถูกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวมีจะขออนุญาตบอกวิธีทำต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องทำอะไรยังไงบ้าง จะมีทั้งหมด สอง กิจกรรมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวหมีจะลงลิงก์ไว้ตรงข้างล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์เข้ามาในตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆเข้าลิงก์มาเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาเลยครับ เห็นไหม Night Crows ดูรางวัลที่จะได้รับ อ่ะเรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนรางวัลตรงนี้เดี๋ยวหมีจะขออธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เราสามารถกดดูรายละเอียดรางวัลนะครับ ยาสกัดโจมตีผูกมัด แล้วก็ยาสกัดชัยชนะ ยาสกัดพิทักษ์ แล้วก็ตะกร้าอาหารนะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยมันคือยาเพิ่ม attack speed ก็คือโจมตีไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกเอ่อ casting speed บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สิบ นาทีทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคนที่กล่าวว่าจะเล่นเกม Night Crows อยู่แล้วมีคนแนะนำอย่าลืมลงเอ่อทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าได้ของพวกนี้จะ ฟาร์มง่ายกว่าคนที่ไม่ได้กดยาเยอะเลยนะครับ ต่อไปในส่วนข้อที่ สอง คือเพิ่ม accessory คือความแม่นยำบวกสี่นะครับ แล้วก็เพิ่ม defense บวกสี่ในระยะเวลา สิบ นาที ก็หมดเสร็จก็กดขวดใหม่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วนอันที่สามนะครับ เพิ่ม Basic Attack Power บวกสาม แล้วก็ความแม่นยำสาม แล้วก็บวก Defense สาม ด้วยนะครับ บวก Damage เอ่อ Reduction เนี่ยก็คือโดนเบาขึ้นนะครับ บวกสองด้วยนะครับ ต่อไปในส่วนอันที่สี่ สามารถเลือกอาหารได้อย่างหนึ่ง จาก สาม เมนูอาหารในไอเทมเพิ่ม buff นะครับ ขึ้นอยู่กับคลาสอย่าง Character ที่เราเล่นมี Melee Range Magic Melee คือระยะใกล้นะครับ ในส่วนเอ่อ Range คือไกล แล้วก็ Magic ก็คือพวกนักเวทนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็รางวัลจากหมาป่ารัตติกาลด้วยนะครับ แล้วก็เหรียญกิจกรรมพวกนี้ก็เป็นของรางวัลที่ทำให้เพื่อนๆเล่นเกมง่ายขึ้นเยอะนะครับ อ่ะต่อไปในส่วนรางวัลที่สองนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีจะขออนุญาตพูดแบบละเอียดนะครับ รางวัลที่สองคือลงทะเบียนด้วย WEMIX ครับ Wallet Una แล้วก็ Wallet นะครับ เดี๋ยวมีจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ลุ้นรับรางวัล WEMIX มูลค่าทั้งหมด หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับ โอ้โห แจกเยอะมากเลยนะ วิธีการดังนี้ก็คือเข้ามาที่ เอ่อ guildfix dot com เดี๋ยว เดี๋ยวหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ เดี๋ยวหมีจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ guildfix dot com dot th dot nico นะครับ แล้วเราก็สมัคร WEMIX Wallet Una แล้วก็ในส่วน PLAY Wallet นะครับ ซึ่งหมีก็จะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ พอเมื่อสมัครเสร็จแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้เลยครับ แค่นั้นเองแล้วก็กดยืนยัน ง่ายๆแค่นั้นเองครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆเลื่อนเลื่อนลงมานิดนึงเห็นไหมครับ ข้อกำหนดและเงื่อนไขการร่วมกิจกรรม ทีมงานขอสงวนสิทธิ์ในการแก้ไขปัญหาข้อกำหนดและเงื่อนไข รวมทั้งหลักเกณฑ์ของโปรโมชั่น โดยจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าด้วยนะครับ ผู้ร่วมกิจกรรมที่ทำตามเงื่อนไขในแต่ละวันเวลาที่กำหนดเท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์รับรางวัลดังกล่าวนะครับ ผู้ร่วมกิจกรรมที่รับรางวัลไม่สามารถโอนสิทธิ์และการรับของรางวัลให้แก่ผู้เล่นอื่นได้ หากมีปัญหาหรือข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอาจเป็นความผิดที่เกิดขึ้นจากตัวผู้เล่นเอง จะไม่ส่งผลให้ผู้เล่นไม่สามารถรับรางวัลได้นะครับ ก็คือทีมงานสามารถเปลี่ยนสิทธิ์ได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพยายามอ่านข้อตกลงเงื่อนไขและการร่วมกิจกรรมตรงนี้ให้รัดกุมด้วยนะครับ และในส่วนเพื่อนๆอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเพื่อนๆสามารถกดได้ครับ เห็นบ้างรายละเอียดแคมเปญ Medium หรือว่าเว็บไซต์ Night Crows ก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เว็บไซต์ของ Guildfi นะครับอ่ะต่อไปการลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียน ถ้าเราอยากได้ของรางวัลเนี่ย เราก็ต้องลงทะเบียนตรงนี้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆกดลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้เลยครับอ่าหลังจากเราลงมาเสร็จเห็นไหมครับแล้วกดเอ่อ pre-register เลยครับ เห็นไหมมันก็จะมีของรางวัลมา ซึ่งตรงนี้ไม่มีอะไรครับ เลื่อนเราเลื่อนลงมาแล้วเราใส่เมลเลยเห็นไหมครับ please enter your email address คือเพื่อนๆใส่เมลอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับ เสร็จแล้วพอกด send ไปเนี่ยมันจะส่งโค้ดครับ มันจะส่งโค้ดเข้าอีเมลที่เพื่อนๆใส่ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาโค้ดมาใส่ตรงคำสั่งที่ สาม เห็นไหมครับ please enter the verification code นะครับ แค่นั้นเองแล้วกด confirm แค่นี้ครับก็คือเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้า pre-register เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลเป็นพวกหมาป่า แล้วก็ยาขวด buff ที่มีอธิบายไปนะครับ อ่ะแล้วเพื่อนๆกดลงมาตรงนี้เสร็จมันก็จะมีบอกบอกว่าเห็นปะเอออายุเกิน สิบหก ใช่ไหมก็กดตกลง ต่อให้อายุไม่ถึง สิบหก ก็กดตกลงได้นะไม่เป็นไร แล้วก็เออข้อที่สองก็คืออ่านที่ทางทีมงานเขียนให้เนี่ยครับ ก็ตามข้อตกลงว่าข้อที่สามก็กดติ๊กให้หมดแล้วกด แล้วกดเลื่อนลงมาก็ pre-register แค่นี้ครับเสร็จแล้ว อ่าเพื่อนๆลงมาก็จะได้ของรางวัลตามที่เขาบอกนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอให้คนเล่นเกม Night Crows อย่างมีความสุขนะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้ แล้วก็เดี๋ยวเกมเปิดเนี่ยเดี๋ยวหมีจะจัดไกด์แบบเต็ม full power เลยเพราะว่าเกมนี้เขาจ้างหมีด้วยนะ เดี๋ยวหมีคงทำให้เต็มที่ก็เพื่อนๆที่เคยตามหมีก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดหมีลงเกมไหนไม่ต่ำกว่าร้อยคลิปแน่นอนครับ คือทำทุกคอนเทนต์ของเกม และเกมนี้หมีเอาหมีจริงจังนะ เหมือน Ragnarok อะเหมือนตอนนี้ทำอยู่ตอนนี้มีอันนี้นะครับอะไรนะ Ragnarok Idle Adventure นะเขาก็จ้างตอนอันนี้ทำแบบโอ้โหหมีทำตอนนี้แค่สองอาทิตย์หมีทำไปเกือบเจ็ดสิบคลิปแล้ว <laughs> รับประกันว่าเดี๋ยว Night Crows เปิดเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับอ่ะขอให้คนเล่นเกม Night Crows อย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะฟลุกก็ได้ถูกไหมครับในกิจกรรมที่สองอาจจะได้เงิน หนึ่งแสน บาทโหชิวเลยนะโหเติมเกมมันเลย <laughs> อ่ะแล้วเจอกันนะครับ